สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 นะครับ ที่นำเสนอหน้าจอโปรแกรมบริหารจัดการฟิตเนส ที่ทำงานบนมือถือ อันนี้เป็น Android นะครับ เวอร์ชันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชัน 0.2 นะครับ หน้าจอนะครับมี Home นะครับมี Home มี Help นะครับ Help ก็จะเป็นเมื่อเกิดปัญหาสามารถติดต่อผู้พัฒนาทางใดบ้างนะครับ ก็มี Line สามารถคลิกเพื่อเพิ่มเป็นเพื่อนได้เลยนะครับ ตกลง นะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มเพื่อนแล้วก็คุยกันได้เลย ถ้าเป็นเรื่องของการติดต่อทางโทรศัพท์นะครับ ก็เลือกเบอร์แล้วกดปุ่มโทรออกนะครับ ก็จะเป็นการ โทรหาจริงๆ ครับ จากนั้นก็เป็น Facebook นะครับ เมื่อเปิดเว็บก็เป็นการเข้าเว็บ นะครับของผู้พัฒนา ติดตามข่าวสารหรือโพสต์ข้อความได้ทันทีนะครับ มาดูการล็อกอิน บรรทัดแรกจะเป็น Company ID นะครับ กดปุ่ม Enter ลงมานะครับ แล้วก็เป็น ID ใส่ Password จากนั้นกดปุ่มเข้าทำงาน หน้าจอที่ 2 จะเป็นหน้าจอสำหรับเลือกสาขาที่จะทำงานนะครับ เลือกแล้วกดปุ่ม Work แล้วก็มาสู่หน้าจอเมนูหลัก ก็เลือกทำงานนะครับ อันนี้ทดสอบเข้าที่ไปทะเบียน สมาชิกนะครับ ก็เข้าสู่ทะเบียนสมาชิก เป็นการแสดงรูปแล้วก็ชื่อรหัสของสมาชิก นะครับ ในกรอบด้านบนตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับการค้นหานะครับ ก็ค้นหาได้จากทั้ง Database เลยตรงนี้กดปุ่ม Inquiry ตัวนี้นะครับจะเป็นการค้นหาจากทั้ง Database นะครับ ต่อมาอีกปุ่มหนึ่ง Find in Page นะครับ ก็เป็นการค้นหาจาก ในหน้าที่กำลังแสดงอยู่นะครับ ในหน้าที่กำลังแสดงอยู่ แล้วก็ปุ่ม New ก็เป็นการเพิ่มสมาชิกใหม่ ปุ่มแก้ไขนะครับ ก็เลือกรายการที่ต้องการแก้ไข แล้วกดปุ่มแก้ไข นะครับ ก็จะมา ในส่วนของ ข้อมูลนะครับ ข้อมูล ส่วนในเรื่องของรูปภาพรูปถ่ายนะฮะจะเป็นปุ่มตรงนี้ ปุ่มโฟโต้นะครับ หรือเลื่อนจากขวามือออกมาจาก มุมนะครับ ก็จะมีเช่นกัน สามารถที่จะแชร์ นะครับแชร์รูปได้เลย หรือถ่ายรูปได้ นะครับถ่ายรูปได้หรือโหลดจาก อัลบั้มก็ได้นะครับ จากนั้นก็บันทึกหรือไม่บันทึกนะครับ ข้อมูลมีทั้งหมด 11,000 รายการนะครับ แบ่งออกเป็นเพจสามารถเลื่อนเพจได้นะครับ รวดเร็ว นะครับรวดเร็ว กดปุ่ม back นะครับยืนยัน นะครับ เมนูเป็นแบบเลื่อนนะครับ สำหรับเวอร์ชันนี้ประมาณนี้ครับ